คอมเมนต์นี้เขาบอกว่าเล่น 1,000 วัน แต่ห้ามออกจากเขตกองไฟหลังจากวันที่10ถ้าพี่ทำผมจะดีใจมากๆ เฮ้ย พ่อคิดว่าไงครับทำได้เปล่า
โอ้ อันนี้ลูกไปเอามาจากไหนครับเนี่ย
ผมไปเจอมาครับใต้คอมเมนต์คลิป map 99 คืนของเราครับผม
โอ้โหเป็นคอมเมนต์ที่ท้าทายมากเลยนะเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าพ่อทำเขาจะดีใจมากๆเลยครับ
เฮ้ยแล้วลูกคิดว่าไง
จัดเลยครับ
แล้วลูกไปกับพ่อป่ะครับ
ไม่ไปครับพ่อไปคนเดียว
เอ้า
มันจะได้ท้าทายไงครับ
อ๋อโอเคครับ
คนเดียวผมจะรอดูนะครับ
โอเคจัดไป 1,000 วันแต่ห้ามออกจากเขตกองไฟหลังจากวันที่10ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
จัดไปตามคำขอครับขอกำลังใจคนละ1ไลค์ก็พอไปลุยโชว์ลูกซะหน่อย เอาล่ะเริ่มกันเลยครับสำหรับภารกิจห้ามออกนอกกองไฟหลังจากวันที่10แน่นอนว่าภายใน 1-10 วันแรกเนี่ยเราต้องฟาร์มของเตรียมตัวให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือการแข่งกับเวลามาตอนนี้ไม่รอช้าตัดไม้ก่อนเลยครับคลิปนี้ก็แวะกลับมาเล่น 99 ให้น้องๆหายคิดถึงกันสักหน่อยหลังจากโอ้โหไปติดแมปขุดแร่อยู่นานวันนี้มาพร้อมกับภารกิจสุดท้าทายนะครับอ่ะตัดไม้ใส่กองไฟให้เป็นเลเวล1จากนั้นก็รีบสำรวจหาทรัพยากรอื่นต่อเลยแผนของพี่ก็คือภายใน 1-5 วันแรกนะครับเราต้องทำกองไฟให้เป็นเลเวล max ให้ได้ซึ่งวิธีที่เร็วที่สุดก็น่าจะเป็นการเดินสำรวจหาเชื้อเพลิงไปเรื่อยๆนะเดินไปตามขอบ map ถ้าเกิดว่าเราดวงไม่แย่เกินไปเราสามารถใส่ไฟให้ทันในวันที่5ได้แน่นอน 1-5 วันแรกเราจะเน้นสำรวจอย่างเดียวนะครับเดินไปเรื่อยๆเก็บถ่านเก็บเหล็กหาทรัพยากรที่อยู่นอกเขตกองไฟก่อนเลยทุ่มเทเวลา 1-5 วันแรกไปกับการสำรวจเท่านั้นพอกระเป๋าเต็มก็กลับบ้านมาเอาเชื้อเพลิงที่ได้ยัดใส่กองไฟทันทีส่วนเหล็กที่ได้ก็เอามาย่อยเก็บไว้ก่อนการตัดไม้ก็ยังไม่เน้นมากนะครับตัดแค่พอคราฟของอัพโต๊ะช่วงนี้จะคราฟเข็มทิศกับนาฬิกาแล้วก็แผนที่จากนั้นก็เดินสำรวจยาวๆเลยส่วนอาหารในช่วงเริ่มต้นนะครับถ้าเกิดเรารีบเราสามารถกินเนื้อดิบได้เลยกินแล้วเลือดจะลดนิดหน่อยนะแต่ว่าเราสามารถฮิวตัวเองได้จากการเป็นคลาสแม่มดปาขวดยาใส่ตัวเองก็กินเนื้อดิบไปเลยนะครับไม่เสียเวลาเราจะได้สามารถออกสำรวจได้แบบต่อเนื่องถ้าเกิดเจอกล่องก็จะเปิดเลยนะครับเผื่อได้ขวานหรือว่าของดีๆในช่วงต้นเกมเราจะเดินเลาะไปตามขอบแผนที่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าเชื้อเพลิงที่ดีมันจะอยู่ตามขอบแผนที่พอกระเป๋าเต็มก็กลับมายัดใส่กองไฟ 1-5 วันแรกพี่จะทำอยู่แค่นี้เลยฟาร์มของใส่ไฟใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดอ้อแล้วก็จะมีการแวะหาเท้ากระต่ายแล้วก็หนังหมาป่าเตรียมไว้ด้วยนะระหว่างทางถ้าได้มาก็จะเก็บไว้เลยนะครับเอาไว้แลกของเราก็จะฟาร์มทุกพื้นที่เลยนะภูเขาไฟเนี่ยเชื้อเพลิงเยอะมากเก็บกลับบ้านให้หมด วิ่งฟาร์มแบบนี้ไปเรื่อยจนถึงคืนวันที่4เราก็สามารถทำกองไฟให้กลายเป็นเลเวล max ได้แล้วโอ้โหถือว่าใช้เวลาได้คุ้มค่ามากตรงตามแผนที่วางไว้นะจากที่เคยเล่นกับลูกนะครับถ้าเล่น2คนเราสามารถใส่ไฟให้เต็มได้ภายในวันที่3เลยนะถ้าช่วยกันฟาร์มแต่อันนี้เล่นคนเดียวภายในวันที่5ก็ถือว่าโอเคทีนี้เราก็มาเริ่มแผนต่อไปกันเลยครับเป็นเช้าวันที่5พอดีและตอนนี้มันได้เวลาของการตัดไม้ทำลายป่า เราจะใช้เวลาตลอดวันที่ 5 ทั้งวันทั้งคืนเลยในการตัดไม้เท่านั้น เรามีเวลาตัดไม้แค่ 1 วันนะครับ จะตัดไม้ให้ได้มากที่สุดและเอามาย่อยใส่เครื่อง ส่วน sapling หรือว่าต้นกล้าที่ได้มาก็จะยังไม่ปลูกนะ ปล่อยทิ้งไว้เลย มันเสียเวลานะครับ เอาเวลาไปตัดไม้ให้ได้มากที่สุดดีกว่า ต้นไม้ที่เราตัดได้ก็จะเป็นต้นเล็กๆนี่แหละ เราไม่มีขวานดีกว่านี้แล้ว แต่ไม่เป็นไรครับ ขอแค่เราขยันตัดทั้งวันทั้งคืน เราน่าจะมีไม้เพียงพอในการคราฟสิ่งจำเป็นต่างๆ เพื่ออยู่ให้ครบ 1,000 วันได้นี่ครับ ตัดรัวๆทิ้งไว้แล้วก็เดินเก็บ และที่สำคัญห้ามลืมเก็บต้นกล้าเด็ดขาด เพราะเราสามารถนำมาปลูกไว้ในเขตกองไฟบ้านเราได้ หลังจากวันที่ 10 เราก็ไม่จำเป็นต้องออกจากบ้านไปเพื่อตัดไม้นะครับ เพราะไม้อยู่ในบ้านเราแล้ว แล้วพอถึงเช้าวันที่ 6 เราก็หยุดตัดครับ เพราะว่าเราจะไปที่แผนต่อไปกันเลย เนี่ยตัดไม้แค่นี้แหละ ที่เหลือเดี๋ยวปลูกเอา และตั้งแต่ในวันที่ 6 ถึงวันที่ 10 จะเป็นวันที่เราต้องไปช่วยเด็กกันแล้วนะครับตามแผนที่วางไว้หลังจากตัดไม้หากองไฟอะไรเสร็จเรียบร้อย ใช้เวลาที่เหลือในการตามหาเด็กๆให้ครบเป็นลำดับต่อไป ก็จะไปช่วยน้องคนที่ 1 ในวันที่ 6 ตอนกลางวันนะ จากนั้นก็เอากลับมาส่งแล้วเราจะรู้ตำแหน่งของน้องคนที่ 2 เราก็ออกไปช่วยน้องคนที่ 2 ในตอนกลางคืนต่อเลย กลับแคมป์มาตอนเช้าก็จะกลายเป็นวันที่ 8 เราก็จะออกไปช่วยน้องคนที่ 3 ต่อเนื่องเลย และถ้ำของน้องคนนี้ก็มีกล่องแดงเปิดด้วยนะครับ นี่เปิดมาได้ปืน Tactical Shotgun โอ้โหดีมากโคตรแรงปืนนี้ จากนั้นก็ออกไปช่วยน้องคนสุดท้ายในคืนวันที่ 8 นั่นเอง ด้วยคลาสแม่มดของเรานะครับช่วยเด็กเร็วเหมือนเดิม บวกกับปืนที่เพิ่งได้มา เพียงแค่แป๊บเดียวเราก็สามารถช่วยน้องคนสุดท้ายหัวโคอาล่าได้แล้ว แล้วก็ในถ้ำนี้มีกล่องแดงอีกแล้วนะครับ เปิดกล่องออกมาได้เป็นเลื่อยไฟฟ้า โอ้โห มาช้าไปหรือเปล่าเนี่ย มันเลยช่วงตัดไม้ไปแล้วนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็เก็บมาไว้ใช้แล้วกัน และระหว่างเดินทางกลับบ้านก็จะถึงวันที่ 10 พอดี ซึ่งเลยไปถึงวันที่ 12 เลยนะครับ เนื่องจากว่าเราช่วยเด็กๆ 1-3 คนแรกเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้ถือว่าเลยไปนิดหน่อยนะ เลยไป 2 วัน เพราะภารกิจของเราก็คือห้ามออกจากบ้านหลังวันที่ 10 แต่นี่คือเรายังไม่ได้กลับบ้านไง ถือว่าหยวนๆนิดนึงแล้วกันนะสำหรับน้องคนที่ขอมา เดี๋ยวพี่แถมให้เป็น 1,300 วันไปเลย เอาล่ะ และหลังจากนี้เราจะไม่สามารถออกนอกเขตกองไฟแคมป์ของเราได้ เราทำได้แค่ใช้ทรัพยากรที่หามาได้ทั้งหมดอย่างประหยัดและคุ้มค่าที่สุดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องแลกของที่เตรียมไว้ก่อนเลยนี่หนังสัตว์ต่างๆ แลกของที่เราคิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะ ซึ่งก็ได้เสื้อเกราะเหล็กมาแล้วก็ได้เบ็ดตกปลามาด้วย ดีเลยเพราะว่าในบ้านของเรามีบ่อตกปลา จากนั้นก็เริ่มคราฟสายล่อฟ้าแล้วก็คราฟแปลงผักเพื่อเตรียมอาหารสำหรับอยู่รอดให้ถึง 1,000 วัน ส่วนต้นไม้ที่เราได้มานั้นก็จะเอามาปลูกไว้ตรงนี้นะครับ รอมันโตแล้วเราจะตัดเอาไม้ไปใช้งาน อาณาเขตกองไฟของเราก็จะเป็นเส้นสีขาวบอกชัดเจนอยู่แล้วนะ ห้ามเลยเส้นตรงนี้ไป ส่วนต้นไม้หรือว่ากระต่ายที่อยู่ในเขตเนี่ยเราสามารถจัดการได้เลย ถือว่าเป็นทรัพยากรของเรานะทำยังไงก็ได้อยู่ให้ถึง 1,000 วันและห้ามออกจากเขตกองไฟตรงนี้นี่ครับถ้าเกิดต้นไม้อยู่ตรงขอบแบบนี้เราสามารถตัดได้ก็ตัดเลย แต่ถ้าเก็บมาได้ก็ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น ตามภารกิจที่ได้มาจากน้องๆท่านผู้ชมของเรา ห้ามออกนอกเขตกองไฟ และถึงแม้ว่าจะหิวแค่ไหนนะครับแต่เราก็ไม่สามารถออกไปหาอาหารข้างนอกได้ทำได้แค่ยืนรอกระต่ายเดินเข้ามาในเขตกองไฟหรือไม่ก็รอผักโตนะครับโอ้โหจังหวะนี้เกือบตายภารกิจเกือบล้มเหลวแล้วโชคดีที่ตอนเช้ามีฟักทองแล้วก็พืชผักต่างๆเกิดขึ้นมาพอดีรอดตายหวุดหวิดและตอนนี้ต้นไม้ของเราก็โตแล้วนะครับสามารถตัดไปใช้งานได้เลยนี่ใช้เลื่อยจุ่มเข้าไปก็ได้ไม้มาจำนวนมากเลยนะรวมถึงต้นไม้ที่เราตัดก็จะกลายเป็นต้นกล้านะครับ sapling ให้เราปลูกมาใช้งานใหม่ได้เรื่อยๆถ้าเกิดดวงดีมากพอไม้เราแทบจะไม่หมดเลยนะยกเว้นตัดต้นไม้แล้วไม่ได้ sapling อ่ะ หลังจากตัดไม้เสร็จตอนนี้เราก็มีเหล็กอยู่104แล้วก็ไม้64อันนะซึ่งไม้อาจจะไม่ใช่ปัญหาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าปัญหาจริงๆคือเหล็กแน่นอนเราไม่สามารถออกไปหาเหล็กข้างนอกได้อันดับแรกพี่ก็เลยเลือกที่จะ craft เตียงก่อนเลยนะครับเตียงทั้ง3แบบที่เราสามารถ craft ได้ในตอนนี้ craft เสร็จก็วางลงไปเพื่อให้วันเวลาเนี่ยมันผ่านไปเร็วจากนั้นเหล็กกับไม้ที่เหลือพี่ก็คิดว่าจะเอาไป craft อะไรดีนะครับซึ่งตอนแรกจะ craft เป็นหม้อทำอาหารกับ biofuel เครื่องเติมเชื้อเพลิงให้กองไฟนะแต่คิดๆดูแล้วเรามีไอเดียที่ดีกว่านั้นครับนั่นก็คือการเอาทรัพยากรที่เหลืออยู่ทั้งหมดไป craft เป็นคบเพลิงเพื่อเพิ่มแสงสว่างให้กับกองไฟโดยที่ความสามารถของเจ้าคบเพลิงอันนี้นอกจากเพิ่มแสงสว่างแล้วยังขยายขอบเขตอาณาเขตของกองไฟให้กว้างใหญ่ขึ้นด้วย นี่แหละสิ่งที่จะทำให้เราขยายพื้นที่ไปยังทรัพยากรที่มากขึ้นไปอีกโดยเฉพาะต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ตามขอบนะเราจะได้สามารถตัดมันได้สักทีเพราะว่ามีต้นไม้ใหญ่ๆอยู่หลายต้นเลยนะครับถ้าเราสามารถตัดได้เราจะได้ไม้อีกเยอะแถมได้ sapling อีกเยอะมากถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะเพราะว่าตอนนี้อาหารเราก็มีแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องทำอาหารก็ได้กินพวกผักสดๆก็ได้ส่วนกองไฟก็ยังเต็มหลอดอยู่เลยยังไม่ต้องรีบใส่ตอนนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นขยายกองไฟก่อนเลยครับคุ้มค่าที่สุดแล้วนี่ครับขยายกองไฟเสร็จแล้วต้นไม้ที่อยู่นอกเขตก่อนหน้านี้ก็มาอยู่ในเขตกองไฟของเราเราก็ตัดได้สบายๆทีนี้เราก็จะมีหม้อสำหรับทำอาหารอุ่นๆไว้รับประทานแล้วการใช้ชีวิต 1,000 วันภายในกองไฟและห้ามออกไปไหนเราไม่อดตายแน่นอนครับจากนั้นก็ไปตัดไม้เพิ่มเติมอีกนิดหน่อยแล้วก็ป้องกันแคมป์จากลัทธิอีกเล็กน้อยเราก็จะได้สร้อยจากลัทธิมาด้วยแล้วก็ craft เครื่อง biofuel มาใช้สำหรับเติมเชื้อเพลิงให้กับกองไฟซึ่งเราก็จะใช้แครอทที่ได้จากฟาร์มของเราในการเป็นเชื้อเพลิงนะครับเพียงเท่านี้เราก็จะมีเชื้อเพลิงใช้เรื่อยๆไม่ต้องกังวลว่าจะมีกวางมาถล่มเราเพราะไฟเราจะไม่มีวันดับเด็ดขาดถ้าเรายังเฝ้าอยู่ <laughs> นี่ครับเชื้อเพลิงเบิ่มๆเราไม่จำเป็นต้องพึ่งพาเครื่องขุดน้ำมันเลยเพราะว่ามันใช้ทรัพยากรเยอะมากใช้เหล็กแบบเยอะเลยอ่ะเราไม่มีเหล็กมากมายขนาดนั้นนะครับส่วนไม้เนี่ยเรามีเยอะแน่นอนต่อไปเราก็แค่อัปเกรดโต๊ะ craft และ craft เตียงที่ใหญ่ที่สุดมาให้ได้แต่ว่าเหล็กของเราตอนนี้ไม่พอครับสำหรับ craft โต๊ะนี่ขาดอีก1อันนะถ้า craft เตียงก็ใช้อีกประมาณ30ซึ่งเราไม่มีเหล็กแล้วและเราไม่สามารถออกไปหาเหล็กนอกเขตกองไฟได้เราจะทำยังไงกันดีล่ะ และใช่ครับวิธีการหาเหล็กที่เหลือเพียงวิธีเดียวที่เราจะทำได้ในตอนนี้ก็คือการตกปลานั่นเอง หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าการตกปลามันได้เหล็กด้วยถึงแม้จะได้น้อยนะครับแต่มันได้และเราไม่มีวิธีอื่นแล้วในการหาเหล็กถือว่าโชคดีมากเลยที่แลกเบ็ดตกปลามาก่อนหน้านี้รวมถึงรอบนี้เนี่ยในแคมป์ไฟของเรามีบ่อตกปลาบ่อน้ำด้วยโอ้โหเข้าแผนเลยพี่ก็นั่งตกปลาอยู่สักพักหนึ่งนะครับจนได้เหล็กมาประมาณ2อันซึ่งเราขาดอยู่อันนึงนะในการอัปเกรดโต๊ะ craft พอได้เหล็กมาก็เอามาย่อยแล้วก็อัปเกรดโต๊ะ craft นะครับซึ่งเป้าหมายต่อไปก็คือการเก็บเหล็กให้ถึง30อันสำหรับ craft เตียง Giant Bed เตียงที่ใหญ่ที่สุดซึ่งถ้าเกิดเราได้มาเตียงของเราก็จะครบพอดีนะส่วนปลาที่ได้มานั้นนอกจากทำอาหารได้แล้วก็ยังสามารถใช้เป็นเชื้อเพลิงได้ด้วยนะครับโอ้สบายเลยถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่คลาสนักตกปลาแต่เราก็สามารถตกปลาประทังชีวิตได้ทำให้หลังจากนี้พี่ก็ตัดสินใจที่จะตกปลายาวๆเลยนะครับยืนตกปลาอยู่ในบ่อน้ำอยู่ในแคมป์เขตกองไฟของเราไม่ได้ออกไปไหนเวลามีลัทธิบุกมาเราก็จัดการเคลียร์ลัทธิซึ่งลัทธิก็จะให้เป็นพวกสร้อยกับ gem ใช่ไหมแล้วก็ร่างของลัทธิเนี่ยสามารถเอาไปเผาได้นะเป็นเชื้อเพลิงเล็กน้อยเคลียร์ลัทธิเสร็จก็มายืนตกปลาต่อตอนนี้ตั้งใจหาเหล็กก่อนเลยครับ ยืนตกยาวนานจนถึงวันที่ 134 ตอนนี้เบ็ดของเราเลเวลเต็มหลอดแล้วนะครับแต่เราไม่สามารถออกไปอัปเกรดได้ปลาที่เราได้มาเราก็เอาไปใส่กองไฟเป็นเชื้อเพลิงนะส่วนเหล็กก็นี่ครับกองเต็มพื้นเลยไม่รู้ว่าจะถึง30อันหรือเปล่านะเนี่ยแล้วตอนนี้ก็เริ่มเหนื่อยกับการตกปลาแล้วด้วยนะมันต้องเล่นมินิเกมไงตาลายไปหมดแล้วเนี่ยและดูเหมือนว่าเหล็กเราได้มาจะเพียงพอนะครับได้มาทั้งหมด32อันโอ้โหเฉียดฉิวโอเคพอสำหรับคราฟเตียงอันสุดท้ายเพียงเท่านี้เราก็มีเตียงครบทุกแบบแล้วเป็นสิ่งสำคัญที่ทำให้เราไปถึง 1,000 วันได้เร็วขึ้นส่วนปลาที่เหลือก็เอาไปใส่กองไฟครับหลังจากนี้เราก็ไม่ต้องตกปลาหาเหล็กอีกต่อไปทุกอย่างพร้อมหมดแล้วตอนนี้เรามีทั้งไม้ที่มากพอเตียงนอนที่ครบถ้วนอาหารที่มากเพียงพอเชื้อเพลิงที่สามารถเติมได้เรื่อยๆรวมถึงแคมป์เด็กๆสุดน่ารักทั้ง4คนไหนลองทายซิว่าตอนนี้เรายังจะต้องการอะไรอีก ใช่ครับเราต้องการความปลอดภัยโอ้โหตอนนี้แคมป์เราโล่งมากไม่มีกำแพงอะไรเลย ทำให้หลังจากนี้พี่เริ่มตัดไม้จำนวนมากเอาไปสร้างฟาร์มเพิ่มนะครับเราจะต้องทำที่อยู่ที่ปลอดภัยกว่านี้ซึ่งการแคมป์อย่างปลอดภัยในเกมนี้มีหลายแบบมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นการสร้างห้องขังตัวเองสร้างกำแพงต่างๆคือมันสามารถสร้างที่ AFK ได้หลายแบบเลยอะแต่สิ่งที่พี่จะเลือกทำในคลิปนี้ก็คือบ้านต้นไม้ครับใช่มันน่ารักและมันปลอดภัยโดยเราจะใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆที่เราเตรียมซื้อมาตั้งแต่วันที่ 5 ในการทำบ้านต้นไม้นี่ซื้อมาวางไว้ตรงนี้นะเต็นท์เด็กทับอยู่ซึ่งพี่ก็ได้วางแผนไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับโดยเตรียมต้นไม้ต้นนี้ไว้ไม่ตัดทิ้งเพื่อที่จะใช้สำหรับสร้างที่พักอาศัยที่ปลอดภัยสุดๆในแคมป์แห่งนี้เหมือนเดิมครับวางเก้าอี้ลงไป แล้วก็ตกแต่งด้านนอกเล็กน้อยต้นไม้ต้นนี้อยู่ในเขตกองไฟของเรานะเราไม่ได้ออกไปข้างนอกนะเนี่ยเราก็จะใช้ต้นนี้แหละในการสร้างที่พักอาศัยที่เจ๋งและปลอดภัยสุดๆเนื่องจากเวลามีน้อยนะครับเราก็มีของตกแต่งแค่นี้แหละมันก็จะออกมาน่ารักประมาณนี้แล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปนั่งอยู่ข้างในต้นไม้ได้อย่างปลอดภัยทีนี้เราก็เตรียมอาหารมาไว้ข้างๆให้เราหยิบกินได้อย่างสะดวกและบ้านต้นไม้สุดน่ารักและแสนปลอดภัยก็เสร็จแล้วครับง่ายๆแค่นี้เลยใช้ของสร้างน้อยด้วยไม่ต้องตัดไม้หรือหาเหล็กมาเพิ่มเลยนะเคล็ดลับจะอยู่ที่การวางเก้าอี้นะครับเราต้องวางกับต้นไม้ที่มีกิ่งงอกออกมาด้านข้างแบบนี้แล้วเราก็จะทำบ้านต้นไม้ได้แบบนี้เลยใช้เก้าอี้หนึ่งตัว เอาล่ะและหลังจากนี้ก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับนั่งอยู่ในนี้แล้วก็หยิบฟักทองหยิบข้าวโพดกินไปเรื่อยๆหรือถ้าเกิดอยากจะ AFK ก็ตั้งมาโครนะครับให้มันกดคลิกไปเรื่อยๆอ่ะมันมีจุดอยู่ไม่กี่จุดนะที่พวกผักมันจะเกิดจิ้มจิ้มไปครับเสียดายที่เราไม่สามารถย้ายหม้อมาวางตรงนี้ได้แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาครับมีอาหารเพียงพออยู่แล้วเราเตรียมทุกอย่างไว้เรียบร้อยหลังจากเหนื่อยมานานตอนนี้ขอ AFK ยาวๆไปจนถึงวันที่ 1,000 เลยแล้วกันเพราะฉะนั้นขออนุญาตตัดเลย อรุณสวัสดิ์ครับตอนนี้พี่ตื่นแล้วหลังจากที่ปล่อย auto click กินแครอทกินฟักทอง ตื่นมาเรายังไม่ตายครับและนี่ก็คือแคมป์ของเราในวันที่ 1330 กับภารกิจห้ามออกจากเขตกองไฟ และดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับในบ้านต้นไม้สุดน่ารักนี้ ทีนี้เราต้องจบภารกิจด้วยการเคลียร์กองไฟกลับคืนมาใช่ไหมทวงคืนกองไฟโอเคโอ้ตื่นมาเจอฝูงลัทธิอีกแล้วนี่ครับปาน้ำยานะขว้างน้ำยาไปก่อนเคลียร์พื้นที่ครับโอ้บ้านต้นไม้โคตรโกงอยู่ข้างในก็โจมตีได้โอ้โหแล้วตรงนี้มีลัทธิมายืนจ้องหน้าครับเดี๋ยวเราต้องเก็บตัวยิงไกลก่อนนะครับมันน่ากลัวมากตัวตีใกล้ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ เนี่ยปาเข้าไปโยนเข้าไป ทำไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราก็ได้กองไฟคืน โอ้โห โอ้โหเยอะกว่าที่เห็น แล้วไฟดับแล้วว่ะมีกวางวะเนี่ยเกมกระตุกมากนะครับตอนนี้เราวางนี้แล้วกันกับดักลาวาอ่ะฮะแล้วก็กับดักอะไรก็ได้วางไว้ก่อนเราต้องทวงคืนกองไฟ ลากมาเลยแล้วกันไม่ต้องกลัวมันวิ่งช้ามากอย่าโดนยิงก็พอโหเกมโคตรกระตุกเลย โอ้จะหมดแล้วครับตอนนี้เกมกระตุกมากโอ้โหเวลาเดินโคตรช้าเหลือตัวไหนบ้างเนี่ยเหลือตัวตรงนี้ใช่ไหมโอเคเรามีปืนนะครับมันเลยเคลียร์ไวโอ้โห โคตรกระตุกโอเคเดี๋ยวขอเก็บศพลัทธิไปเผาก่อนนะครับมันจะได้กระตุกน้อยลงโอ้โหเกมแบบโคตรหน่วงโคตรอันตรายอ่ะใส่เข้าไปครับเดี๋ยวเก็บหมดแคมป์เราน่าจะสะอาดแล้วแหละเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีนะครับพวกลัทธิจำนวนมากแต่ไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วนะเจอบ่อยแล้วครับฝูงลัทธิเล่น1,000วันทีไรเจอทุกทีมาเป็นฝูงมาเป็นหมู่บ้าน โอเคน่าจะหมดแล้วหรือเปล่าที่เหลือก็แค่เคลียร์ของที่หล่นอยู่ตามพื้นทั้งเงินทั้งสร้อยทั้งเจมขอเวลาแป๊บหนึ่งนะ โอเค เรียบร้อย กลับมาสะอาดเหมือนเดิมแล้วนะครับแถมมีกวางมายืนเฝ้าด้วยโอ้โห และเราก็อยู่ในกองไฟจนถึง 1,366 วันไม่ได้ออกไปข้างนอกเลยตามภารกิจที่น้องๆขอมาด้วยการอยู่ในบ้านต้นไม้หลังนี้นะครับกินแครอทกินฟักทองประทังชีวิตอยู่รอดมาได้คือมันพออยู่แล้วนะแปลงผัก10อันสำหรับคน1คนชิวๆครับเอาล่ะและภารกิจเอาชีวิตรอด 1,000 วันโดยห้ามออกจากกองไฟก็เรียบร้อยแล้วครับหลังจากที่เตรียมตัวใช้เวลาวางแผนมาอย่างยาวนานตอนนี้ภารกิจของเราสำเร็จแล้วหวังว่าน้องๆที่ขอกันมาจะถูกใจนะครับและถ้าเกิดใครอยากดูคลิปอะไรอีกสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวพี่ไปอ่านและอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับวิดีโอนี้ด้วยนะครับใครหาคลิปอื่นๆดู 1,000 วันเนี่ยกดได้ที่ตรงนี้เลยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย